นานาสามหกห้า Day สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้นะคะจะพาทุกคนเนี่ยไปชมบอนเทพนะคะ ก็เอามาให้ชมทั้งหมด สาม ชนิดด้วยกันที่ว่าน่าเก็บไว้นะคะ ด้วยความสวยแล้วก็ด้วยความที่เขามีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง ที่สำคัญนะคะ หลายๆคนชื่นชอบมากเลยค่ะ ก็ชนิดแรกนะคะ จะเป็นชนิดที่เพิ่งมาใหม่ด้วย ไปชมกันค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นชนิดแรกค่ะที่จะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะคะ ต้นนี้เขามีชื่อว่านารายณ์เนรมิตค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะยังไม่เคยเห็นนะคะ ว่าต้นแม่เป็นแบบไหนนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปชมค่ะว่าสวยมาก อันนี้พามาให้ดูก่อนนะคะสำหรับต้นน้อยๆย่อมๆในกระถางสี่นิ้ว ว่าขนาดไซส์แค่นี้เขายังมีความสวยมากขนาดนี้เลยนะคะ ที่ใบของเขาอะค่ะเห็นไหมว่าสวยมากๆ อันนี้ลายอาจจะยังไม่ชัดเท่ากับต้นแม่นะคะ ด้วยลายด้วยสีสันนะคะ อาจจะออกใบขาวนะ เขียวแล้วก็ไล่สีนะคะ มีเม็ดสีที่ใบด้วยนะ รวมถึงจะเป็นลักษณะที่แบบใบด่างก็มีนะคะ คือหนึ่งต้นของเขาเนี่ย คือดูแล้วก็มีใบสวยๆได้แบบหลากหลายไม่น่าเบื่อเลยค่ะ สวยครบจริงๆ ตัวนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งตัวค่ะที่น่าเก็บเลี้ยงไว้ เพราะว่าเป็นบอนเทพตัวใหม่ที่กำลังมาแรงนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ นี่เลย เพื่อนๆเดาออกไหมว่าเขามีชื่อว่าอะไร ต้นนี้นะคะก็คืออสงไขยค่ะ เป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลายเลยนะคะสำหรับอสงไขย ว่าทำไมถึงเป็นบอนเทพ นั่นก็คือว่าเขามีองค์ประกอบครบนะคะ ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละต้นแต่ละชื่อนะคะ อย่างเช่น อสงไขยเนี่ยที่ใบสีใบของเขานะคะ ค่อนข้างที่จะมีเอกลักษณ์เป็นของตนเองเฉพาะตัว เห็นแล้วมันจะโดดเด่นนะคะ ดูสีสันที่ใบของเขานะ เอาจริงๆถ้าโตก็ยิ่งสวยกว่านี้อีก อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เป็นตัวอย่างกระถางสี่นิ้วที่มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ อสงไขยเนี่ยนะคะ ใบของเขาเนี่ยจะมีสีสันที่สวยนะ งดงามมากนะคะ ไม่ว่าจะลักษณะของใบนะ หลายๆอย่างรวมๆกัน คือดูแล้วมันแบบพอเหมาะพอเจาะนะคะ จึงเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นบอนเทพนะคะ ที่คนค่อนข้างนิยม แล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะสูง เพราะฉะนั้นนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะชอบชื่นชอบในบอนสี อาจจะหาไซส์เนี้ยขนาดเนี้ยค่ะ มาเก็บเลี้ยงไว้ก่อนได้ ต่อไปนี่เลยค่ะ สวยอีก เป็นอีกชนิดหนึ่งนะคะที่หลายๆคนชื่นชอบมากๆ นั่นก็คือเศรษฐีพันล้านนั่นเองค่ะ ด้วยชื่อของเขาเนาะเป็นชื่อที่มงคลเลยค่ะ เห็นไหมที่ใบเนี่ยค่ะ เขาจะมีลายนะคะ อาจจะเป็นใบด่างๆ อ่า บอนด่างบอนป้ายเนี่ยเป็นอะไรที่ทุกคนนิยมนะคะ เพราะว่าลุ้นตลอดเลยค่ะว่าจะป้ายแบบไหนจะด่างแบบไหนแต่ละใบนะคะ แต่ละต้นจะไม่มีความเหมือนกันนะ บางคนก็ซื้อแบบลุ้นด่างลุ้นป้ายนะคะ เอาไปลุ้น หรือบางคนก็ซื้อแบบป้ายแล้วติดด่างแล้ว แต่ใบต่อๆไปก็มาลุ้นกันอีกนะคะ มันก็เป็นความสุขความเพลิดเพลินอีกอย่างหนึ่งสำหรับการเลี้ยงบอนนั่นเองค่ะ เห็นไหมสำหรับใบนี้คือสวยมากๆเลยค่ะ เศรษฐีพันล้านนะคะ ก็เป็นทั้งหมด สาม ชนิดด้วยกันนะคะ ที่นำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ แต่ว่าเราก็มีต้นแม่นะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วย ถ้าใครอยากชมความสวยในระดับต้นแม่ของเขาก็อย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ เราจะนำมาลงคลิปให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ